เรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับถือว่าเป็นความหวังในการแก้ปัญหาของการระบาดของโรคครับซึ่งล่าสุดนะครับรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคกลุ่มเสี่ยง 7 โรคนะครับได้ลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมครับแต่หลายคนนะครับก็ยังคงวิตกกังวลต่ออาการไม่พึงประสงค์ภายหลังฉีดวัคซีนครับวันนี้เราจะไปติดตามความสำคัญของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากรายงานนี้ครับ
นับเป็นเวลานานกว่า 2 ปีแล้วที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด -19 โดยทั่วประเทศมีจำนวนผู้ป่วยสะสมมากกว่า 77,000 ราย ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ป่วยสะสมแล้วมากกว่า 3,800 ราย และปัจจุบันยังมีแนวโน้มพบผู้ติดเชื้อกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ทางออกของปัญหาการระบาดของโรคโควิด -19 คือวัคซีนป้องกันโรคซึ่งประเทศไทยได้เริ่มฉีดวัคซีนให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าในการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ และล่าสุดเริ่มเปิดให้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง 7 โรคลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมหรือลงทะเบียนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษาเป็นประจำตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2564ท่ามกลางกระแสข่าวอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นหลังจากการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลงทะเบียนรับวัคซีนแล้วกว่า 22,000 คน จากเป้าหมายทั้งหมด 520,000 คน ซึ่งหลายคนยังมั่นใจกับการฉีดวัคซีน
เพราะว่าเรามีการรักษาต่อเนื่องเรื่องของโรคประจำตัวเรา เราควรจะไปที่นั่นค่ะ ที่โรงพยาบาล ที่รักษาตัวเราอยู่
คิดว่าไปโรงพยาบาล
เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
คิดว่าไปโรงพยาบาลนี่โอเคแล้ว
โอเคค่ะ โอเค เพราะว่าเขามีการรักษาต่อเนื่อง คุณหมอจะมีความแนะนำให้เราได้ดีที่สุดค่ะ
ที่มันออกข่าวถึงวันเนี่ยคนนั้นฉีดวัคซีนแล้วเป็นชักกระตุกเป็นอะไรอย่างเขาก็ต้องไปอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับว่ามันอาจจะมีผลนิดๆหน่อยๆอาจจะเกิดการวิตก ทุกอย่างฉีดยาฉีดมันอาจเกิดการวิตก เพราะฉะนั้นจะต้องมาคือเปิ้นคือกำลังใจเปิ้นอะ ต้องไปสร้างภูมิขั้นตอนในการ เพื่อของวันนันทนาการเนาะ ต้องปูพื้นฐานให้เปิ้นฮูว่าไปฉีดแล้วมันเกิดอันตราย นะครับฉีดแล้วมันเกิดความปลอดภัย
ความเห็นที่ว่าวัคซีนคือทางออกของปัญหาการระบาดของโรคนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ที่ระบุว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์แล้วกว่า 1,100 รายโดยไม่พบอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนที่รุนแรงพบเพียงอาการผื่นคันและมีไข้เล็กน้อยซึ่งหายได้เอง
แม้ว่าข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 2-3 วันที่ผ่านมา จะส่งผลให้ทุกคนมีความลังเลบ้างนะครับ แต่โดยข้อสรุปจากนักวิชาการต่างๆ และเราก็ศึกษากันเป็นอย่างดีแล้วเราก็พบว่าวัคซีนนี้ก็น่าจะฉีดต่อได้ นะครับ เพราะว่าอุบัติการของเราเองที่ทำก็ไม่ได้พบอาการดังกล่าว แล้วก็ความมั่นใจก็คือเราก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ระหว่างการป้องกันโรคกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น แล้วก็หายเอง โดยที่ไม่มีท่านไหนที่เกิดความพิการใด ๆ จากการฉีดเลยเนี่ยเมื่อชั่งน้ำหนักกันแล้ว เราพบว่าการฉีดน่าจะมีประโยชน์และบุคลากรเราก็มีความมั่นใจที่จะฉีดครับ
การลงทะเบียนรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เปิดให้ลงทะเบียนทั้งทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม LINE Official หมอพร้อม และที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลทุกแห่ง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม และเริ่มฉีดวัคซีนระหว่างวันที่ 7 มิถุนายน ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ซึ่งวัคซีนที่ใช้กับกลุ่มนี้จะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกา ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน